ได้หมดไม่ใช่ก็เลี้ยวกลับมา โอเคไป ท่าน
สาว
เรา
เราจะถ่ายที่หินโค้งนี่ไหม ถ่ายรูปกันอะ เอาละครับตอนนี้เจดีย์กลางน้ำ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 
คือหมายถึงว่าถ้าเราจะไปที่สะพานน้ำเจดีย์กลางน้ำเนี่ยนะครับ คือคุณจอดรถที่เนินนางพญานี่ที่จุดชมวิวครับ แล้วนั่ง3 ล้อไปครับผมเพราะว่าตรงนู้นที่จอดรถมันลำบากครับ
ที่จอดมันแคบครับ
ถ้าเราแรงดีเดินไปได้
เดี๋ยวมานะครับจะไปเดี๋ยวมานะครับ
ลุงมีกี่คันเนี่ยลุง มีกี่คัน
ทั้งหมดมี5 คันครับ
ไม่ต้องการเพิ่มไหมเดี๋ยวผมจะมา
ได้
ลุงรอลงไปเลยเหรอ
อะไรฮะ
ไม่ใช่ว่า ลุงก็รอลงไปอ่ะ
ว่างลงไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่
อ๋อได้เลยครับ
ได้แคมปิ้งตรงนี้นะ
อันนี้จุดกลางเต็นท์ครับ ขวามือนี่จุดกลางเต็นท์
โอ้ลุงจะโฮนตันไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ผมไม่เสียวนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มืออาชีพสูง
ลุงบอกว่า
โอ้โหดู
ครับมาเกี่ยว
ดูยางดูยางโอ้โห ดูโหลด คือตาผมนี่มันตัดซดตัดสอดนะบอกก่อน
ไม่เป็นไรครับ
ด้านหลังมีอีก
ทางมันแคบข้างในใส่อย่างนี้ดีกว่าสะดวกดี
ลุงตอนขึ้นนี่เขานั่งได้ขึ้นไป
ได้
ไหวไหมรถ
ไหวครับไหว
ร้อยฮอนด้าเวฟร้อยได้ไหม เวฟร้อยได้ไหม
ได้แต่มันไม่แรง
125
ถ้าขึ้นเนินนี่ใช้เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งตลอดเลย
เดี๋ยวผมขอไปเกียร์3นะขึ้นนะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมให้มันลงเข็นทำคอนเทนต์ครับ
เอาเบา
เฮ้ยทำคอนเทนต์ไง
อีกเอาง่าเอาอะไรอ่ะ อ๋อรถมาได้เหมือนกันเลยแต่ไม่มีที่จอด
ได้แต่ทางที่จอดมันแคบ
เราจะสนับสนุนกันจ้ะ
ครับผมขอบคุณมาก
รถมาได้เหมือนกัน
เราหากินด้วยกันก็สนับสนุนกันไป
เอาละฮะ
เนี่ยเราก็มันกีดเกอร์
มันกีดเกอร์มันกีดเกอร์
กีดเกอร์
มันกีดเกอร์มาแล้วอันนี้ไปตามก็ได้ ใช่เหรอ
เข้าใจไหม ไม่กีดเกอร์เข้าใจก่อน
เดี๋ยวผมรออยู่แถวนี้นะ
ได้ครับ
ผม
เอาลุงจะรอเลยใช่ไหม
รอจะมันจ่ายทีหลัง
ได้ละเดี๋ยวลุงจะไม่รอ
ไปจ่ายทีหลังก็ได้ครับ
ถึงแล้ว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 
ป่ะแล้วเราไปเริ่มกันที่จุดชมวิวเนินนางพญากันฮะจุดมหาชน และถนนที่กลายเป็นจุดเช็คอินนะครับหมุดหมายสำคัญนะครับที่จะต้องมาขี่สักครั้งหนึ่งนะครับมีชื่อเรียกว่าถนนเฉลิมพระเกียรติบูรพาชลทิศนะครับ
และตอนนี้ผมอยู่ถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ สวยไหมวิวทะเลเลยแล้วก็ถนนขี่เลียบทะเลฮะ เดี๋ยวจะเป็นจุดชมวิวอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมจะเดินไป ฝั่งนู้นมีร้านกาแฟนะ รถก็จะจอดอยู่ประมาณนี้ครับถ้าเป็นวันที่ท่องเที่ยวเนี่ย ผมคิดว่า ข้างบนเนี่ยหาที่จอดรถยากนะเพราะขนาดว่าวันนี้เป็นวันจันทร์น่ะ ก็ยังหาที่จอดรถลำบากเลยนะครับตอนนี้ ดูรอยหน้านี่รอยกัดกันเยอะแยะไปหมดเลยฮะ เขาเรียกว่าเจ้าถิ่น จุดชมวิวเนินนางพญา นี่เห็นไหมที่จอดรถลำบากเลยนะเนี่ย ไปดูวิวกัน วิวฝั่งซ้าย อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนนี้บ่าย 2ละ <laughs> เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ร้านป้าสาวครับ แต่ก็จะมาแวะที่จุดชมวิวนี้ก่อนเพราะเดี๋ยว ถ้ามันมืดเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีแสง จะไม่เห็นอะไรนะครับ แม่ล่ะ
ไม่รู้ฮะ
เดี๋ยวผมแอดไลน์ไปแล้วก็ ตามเบอร์นี้ใช่ไหม ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับครับครับ
อันนี้พ่อกับลูกสาวนะครับโอ้โหน่ารักไหม
หรือขึ้นเหยียบนี่แล้วก็ถ่ายย้อนเข้าไปมันเห็นถนน เห็นไหม เห็นไหมให้เห็นถนนนี่
นี่ไหมคุณ เอากุญแจมาคล้องไว้นะครับมดกุญแจไหมอ่ะ
เฮ้ยกินเข้าไปเฮ้ยกินเข้าไป
มาแล้ว
นี่คือจุดชมวิว ด้านล่างเป็นไงฮะด้านล่าง ไปเราจะไปเจดีย์กลางน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถ ไป
นี่
20 บาท
9 คน2 คันครับ
เฮ้ยรถบ้านต่อไปไหมรถไม่ไปเหรอ
ไปงอ
ไปมาเลย
น้อยเดียวไปไหน
สองคันเลย
ก็จะไปกันละไปเปลี่ยน
สองคันเลยสองคันเลย
แต่นึกว่าเตียว
9 คน
มา
อ้าวได้เลย5 คนแล้ว4 คนไปเลย
เด็กเล็ก 2
คิว
เอาไม่คิดนั่ง
เอาผู้หญิงมานั่งนี่ไปเป่งผู้ชายนั่งพุทธ
ไปงี้ดีกว่าสะดวก
ได้ไม่เป็นไรแบ่งไปได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยคิดไหม
4 คนกันโน่น5 คน
โอ้ มาตุ๋นมันนักว่ะ
และตอนนี้นะครับ เราจะไปไหนครับคุณลุง
ไปสะพานไม้เจดีย์กลางน้ำ
สะพานเจดีย์กลางน้ำ
ครับ
นี่
อ๋อสะพานกลางที่น่าที่เขาไทยกันน่ะ
ไป
อ๋อ มันดูมันไม่เหมือนมันดีด้าขนาดเลยปูเป้งเนี่ย เจดีย์กลางน้ำ
นี่ครับ
ประวัติความเป็นมาครับอ่านได้ฟังหน่อยครับ
สมัยก่อนเมื่อประมาณ2000 มีนาย ชอบ
ปออ่านละไปหาเอาคนเดียวครับมีแน่นอน
นี่ครับนี่เขาจะมี
เขาจะเป็นสะพานไม้กลางน้ำ ให้เดิน มูสีไลสีสันโก สับสีโกสีโก ลีโทโทสีนกสี
ทำไมวิวสวยได้
สันโก
ยืนตรงนั้นแหละ
ผมว่าคลื่นมันก็แรงนะที่เนี่ย พี่เล็กครับร้านป้าสาวอยู่ไหนครับตรงไหนครับที่คุณชี้ว่าจะไป อ๋ออยู่หลายนี่เองนะครับร้านอาหารชื่อว่าร้านป้าสาวเดี๋ยวเราจะไปอยู่หลายนู้นแล้วเราก็ จะชี้มาหลายนี้
เนี่ย
ดู
พวกมึงประสาทแดก มึงต้องอ้อมจากตรงเนี้ยกลับจากตรงนี้ไปแล้วมึงก็อ้อม เพื่อที่จะไปกินตรงนี้
ปูเป้งเต้า
เอาได้เต้า ถ่ายรูป
ถ่ายหูเขาเมีย
เพราะว่าผมดูเห็นซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งครับที่ตอนนั้นคือผัวเขา acting กันถ่ายรูปครับ อีกคนหนึ่งไม่ถ่ายรูปให้เมียยืนอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
คือเรื่อง
แล้วก็เมียโมโหแต่อีกคนนึงก็ถ่าย act
แต่เมียคุณไม่ได้เอ็นดูหรอกครับเขาดูที่หน้าตานะครับคนทำนะฮะมันไม่เปิงครับไม่เปิง มันแบบเปิงอะพี่ ไปนอนแอบแมบอยู่ฮะ โอ้
เริ่มปีกปีกปีกไปเรื่อย
เจดีย์กลางน้ำก็ผมว่ามันก็ปลูกเหมือนกันนะ พยายามเดินให้มัน ซื่อๆหน่อยนะครับ
พ่อ
ระวังมือถือตกนะครับบอกเลย
เพื่อนนี่
แล้ว
อันนี้มันเป็นของส่วนบุคคลหรือว่าของ
ระวังมันพั่วนะครับนี่ไม้มันพั่วไปแล้วนะครับเนี่ย
มันไม่ใช่ไม้ครับเพราะว่าอันนี้คือคุณสังเกตไหมเนี่ย คือราวกั้นถนนครับ
อ๋อแล้วก็ถนนมา
ผมกลัวว่าเขาจะขโมยทำหรือเปล่าวะ
โอ้ มันมีมาเป็นหลายปีแล้ว อ๋อเอาราวกั้นถนนมาวางนะครับ ระวังมันไม้มันพั่วนะ
อันนี้ลงไป อันนี้ลงมา
คุณจะถ่ายรูปเมียคุณดูสีปอกไม่ได้นะครับต้องให้สูงสูงหน่อย
เดินเข้าหน้าหน่อย
เลิงๆหน่อย ยืดขามา ตัวเมียคุณดูสูงมากนะครับตอนนี้
เดี๋ยว
เก่งเบิดแล้วเก่งขา
หมาติดสูง
ที่มา
ใจค่ะ
เฮ้ยงามอ่ะ แบบ
โอ้มีปูด้วยนะผมซูมเข้าไปแล้ว ปูมันอยู่ที่โขดหินเนี่ยเหมือนเห็บหมาเลยครับตอนนี้จะเป็นปูฮะ
อันนี้เยอะ อันนี้เยอะมากน่ากลัวมากเลย เดินเข้าไปโดน
จบภารกิจเรียบร้อยฮะ เจดีย์กลางน้ำเรียบร้อยไปเดินทางกลับแล้ว แต่ปูเยอะเนาะ ปูมันอยู่ตามโขดหินนะครับเต็มเลย เดี๋ยวถ้ามันโตอีกนิดนึงอะเรียบร้อย
ที่เรากินเมื่อวานหรือเปล่า
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
พอผมเห็นเนินที่จะต้องขึ้นตรงนี้นะครับมันชันนะครับผมก็เลยถามลุงว่าเอ๊ะทำไมรถลุงมันแรงจังวะมันขึ้นได้ไงวะ มาฟังความลับของลุงกันเลยฮะ
ลุงเพิ่มฟันสเตอร์ไหม
อะไรฮะ
เพิ่มฟันสเตอร์ไหม
เพิ่มครับ
เป็นเท่าไหร่
เป็น45
45เลย
ของเก่า38
อ๋อข้างหน้า
ข้างหน้า13
เท่าเดิม
เท่าเดิม
อ๋อ เป็นเคล็ดลับนะครับ
ครับ
13 45
แต่เดิมไม่ขึ้น เครื่องก็รัวอยู่อย่างนั้นไม่ขึ้น แต่45นี่ไปนู่นเลยแต่ไม่วิ่งอะไร
ไม่วิ่ง
เต็มที่ได้60
อันนี้มันเป็นโซ่520ไหมลุงเนี่ยมันไม่ใหญ่ยังเลย
ใช่ครับใช่
520เลยใช่ไหม 428
4 428
428หรือว่า520 420 ขอบคุณครับคุณลุง
อ่า
4